สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นของวันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะ วันนี้เรามีการจัดส่งสินค้ากัน สอง คันค่ะสำหรับรถแทรกเตอร์คันแรกนะคะคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special ค่ะ อุปกรณ์นะคะ ตัวนี้มีใบมีดดันดินหน้า แล้วก็หางตัดหญ้าใหม่จาก แอล ซี เอส ค่ะ ปลายทางที่เขาเคชกูดนะคะ จังหวัดจันทบุรีค่ะ คุณพี่จตุรพักษ์และครอบครัว ไว้วางใจโอนจองสินค้าเอาไว้ ตัวนี้โอนจองจบออนไลน์จากจันทบุรีนะคะ ปลายทางที่เมืองจันทบุรีค่ะ สิบธันวาเอาสิบกันยา วันพรุ่งนี้รอรับช้างส้มคันงามหน้าบ้านได้เลยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคันค่ะมาแล้วนะคะ ลุงมนสายซิ่งเตรียมขึ้นกันสำหรับยันมา สี่สิบห้า แรงนะคะ ตัวนี้เป็น อี เอฟ สี่ห้าสี่ ที นะคะ อุปกรณ์มีไม้มีดดันดีน่าโรตารี่จับหมุน แล้วก็จะมีผานพวนใหม่จาก ซี เอ็ม ที อีกหนึ่งพวงค่ะ ปลายทางนะคะ ตัวนี้ที่เมืองนครพนมค่ะ คุณพี่รักมณีนะคะ ไว้วางใจเนาะคุณลูกค้าโอนจองจากอิสราเอลนะคะ แล้วก็ส่งให้ครอบครัวที่นครพนมได้ใช้งานกันสำหรับคันนี้นะคะ วันนี้ ศูนย์เก้าศูนย์เก้า เรามีรถส่ง สองคัน อุปกรณ์ใหม่ สาม ชิ้น ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ปลายทางที่เมืองจันทบุรีแล้วก็เมืองนครพนมค่ะ พรุ่งนี้รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลย ท่านใดที่มองหานะคะแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่กำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถโอนจองสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ขอบพระคุณค่ะ